สองหนุ่มสาวที่อาศัยอยู่ริมชายป่าด้วยเพราะยังไม่มีลูกเต้าจึงอยู่กันเพียงลำพังสองคน ทั้งสองต่างหาเก็บผักเก็บหน่อไม้ตามชายป่าและริมห้วยใกล้ๆบางวันก็ลงขายไว้พอได้ปูได้ปลามาประกอบอาหาร นานๆครั้งจึงจะเข้าป่าส่องสัตว์ และส่วนมากจะได้รับการเอื้อเฟื้อแบ่งปันจากคนในหมู่บ้าน ที่ออกป่าล่าสัตว์มาหรือหาของป่าได้ก็จะแบ่งมาให้แก่ประจำด้วยเพราะสงสารที่ทั้งคู่สุขภาพไม่สู้ดี อย่างวันนี้ก็เช่นกัน พี่ทองสายพี่ทองสายอยู่ไหมจ๊ะ เสียงร้องเรียกอันคุ้นหูยืนเรียกคนทั้งคู่อยู่หน้าบ้าน นั่นก็ไม่ใช่ใครสาวขมิ้นลูกสาวคนเดียวของพานดำพานใหญ่ของหมู่บ้านนั่นเอง อยู่จ้าอยู่เธอขานรับก่อนที่จะเดินเยี่ยมหน้าออกมา อ้าวขมิ้น วันนี้เอาอะไรมาฝากข้าสองคนอีกล่ะข้าสองคนก็เป็นแต่ฝ่ายรับรู้สึกเกรงใจมากจริงๆไม่มีอะไรตอบแทนเลย โธ่พี่ทองสายอย่าคิดมากเลยจ้ะพอดีว่าพ่อดำได้หมูป่ามาฉันก็เลยทำผัดเผ็ดและแบ่งทาเกลือย่างมาให้พี่สองคนนี่ละจ้ะ แล้วก็มีข้าวมาด้วยนะจ๊ะทั้งข้าวสุกและข้าวสาร โธ่ขอให้จำเริญจำเริญเถอะนะขมิ้น ที่แบ่งปันเราทั้งสองตลอดมาข้ากับพี่พันก็ป่วยกระเสาะกระแสะ หลังจากให้ของกับทั้งสองแล้วจึงได้ขอตัวกลับ ทั้งสองพากันกินข้าวเย็นด้วยความเอร็ดอร่อยชมไม่ขาดปากถึงฝีมือทำกับข้าวของขมิ้น นี่ถ้าไม่ได้พานดำกับขมิ้นเราคงแย่กว่านี้นะจ๊ะพี่พัน ใช่แล้วลาทองสายสองพ่อลูกนั้นมีบุญคุณกับเรามากจริงๆเมื่อกินเสร็จแล้วก็นั่งคุยกันอยู่ที่นอกชานเพราะเพิ่งจะสิ้นแสงตะวัน แต่หารู้ไม่ว่ามัจจุราชกำลังย่องเงียบเข้ามาในท่าเตรียมพร้อมที่จะเข้าขย่ำเหยื่อ เสียงโฮกหึ่มพร้อมกับการกระโจนเข้าขย่ำไอ้พันทีเดียวจนขาดใจตาย ทองสายอ้าปากค้างตัวสั่นงันงกก่อนที่จะถูกขย่ำตายตามไอ้พันไปอีกคน เสียงโฮกหึ่มดังสถานไปทั่วราวป่า และมันดังไปถึงหมู่บ้าน ผู้ใหญ่เมืองพร้อมด้วยลูกบ้านเดินมายังบ้านพานดำ พานดำนอนหรือยัง ยังหรอก มีอะไรหรือผู้ใหญ่ ข้าได้ยินเสียงเสือร้องมาจากชายป่า ก็นึกเป็นห่วงไอ้พันกับนางทองสายมัน อยู่กันสองคนไม่รู้จะเป็นอะไรหรือเปล่า ไปสิผู้ใหญ่ข้าก็กำลังคิดจะไปอยู่พอดี ทั้งหมดรีบไปยังกระท่อมชายป่า เมื่อเข้าไปใกล้ๆกลิ่นคาวคุ้งเข้ามากระทบนาสิก ก่อนที่จะมีอะไรบางอย่างมันเพ่นแผวลงจากชานหายเข้าไปในป่า โธ่ไม่น่าเลยเองทั้งสอง ข้าบอกให้ย้ายเข้าไปอยู่ในหมู่บ้านก็ไม่ยอมย้าย สภาพของสองผัวเมียดูช่างน่าอเนจอนาถ เครื่องในไม่รู้ว่าของใครเป็นของใคร กระจัดกระจายไปทั่วผืน หน้าท้องถูกฉีกถึงและกัดกิน และแน่เหลือเกินว่ามันเพิ่งจะละจากซากไปเมื่อคู่นี้เอง พวกเขายังทันได้เห็น ผู้ใหญ่ ข้าว่าคืนนี้ข้าจะลองเฝ้าซากดู จะดีหรือพานดำ ห้างก็ไม่ทันจะได้ทำ มันจะอันตรายนะ พานดำเหลียวซ้ายแลขวา ก็เจอต้นจานขนาดใหญ่ที่อยู่ไกลจากกระท่อมไปราวห้าหกเมตร ถึงแม้ว่าทัศนวิสัยการมองเห็นจะไม่ค่อยดีนัก แต่ก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย ลองมันเข้ามากินถึงชายป่าแบบนี้ มันต้องเข้าไปในหมู่บ้านเข้าสักวัน คิดคิดดูแล้ว มันก็ผิดวิสัยเสือ ถ้ามันไม่บาดเจ็บ มันจะไม่เข้ามากินคนแบบนี้นี่นา เอาละผู้ใหญ่ เดี๋ยวข้าจะไปส่ง แล้วจะกลับมานั่งห้างเฝ้าซากอยู่ที่นี่ ไม่ต้องไปส่งพวกข้าหรอก ข้ามันก็พานเก่า จะกลัวอะไรวะ ว่าแต่เอ็งจะไม่ให้ใครอยู่เป็นเพื่อนแน่นะ ไม่ต้องหรอกผู้ใหญ่ ต้นไม้มันเล็ก ถ้าขัดห้างก็ว่าไปอย่าง ข้ารบกวนผู้ใหญ่บอกขมิ้นมันด้วยนะ ว่าให้ปิดบ้านให้ดี คืนนี้ข้าจะไม่กลับ เออ เดี๋ยวข้าจะบอกให้ ถ้าอย่างนั้นพวกข้ากลับละ เมื่อทุกคนไปแล้ว พานดำก็ปีนขึ้นไปอยู่บนต้นไม้ เอาผ้าขาวม้ามาผูกตัวเองไว้กับต้นไม้อีกชั้น ถึงมันจะไม่สูงมาก แต่ก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน จนกระทั่งดึกสงัด เสียงจักจั่นป่าก็เงียบลงในบัดดล พานดำประทับปืนเล็งไปยังร่างอันไร้วิญญาณของคนทั้งสอง เพียงไม่นานก็ได้มีบางสิ่งกระโดดขึ้นชานที่ทำด้วยไม้ไผ่สำทับฟากสำหรับปูพื้นบ้าน ด้วยน้ำหนักตัวอันมากมายทำให้เกิดเสียงดัง เขานั่งมองการเคลื่อนไหวของมันสักครู่ใหญ่ ก่อนที่สาดไฟฉายขึ้นบนยอดไม้ แล้วค่อยๆลดลงมาส่องไปยังหัวที่ใหญ่โตของมัน เขาลั่นไกออกไป ในจังหวะที่มันกำลังพุ่งตัวลงมาจากกระท่อมพอดี ทำให้พลาดเป้าสำคัญไป พร้อมกับการกระโจนแผวหายไปในความมืดอีกครั้ง ยังไงเสียคืนนี้เขาก็ยังไม่ตามมันไปเพราะมันอันตรายเกินไปที่จะตามเสือบาดเจ็บในเวลากลางคืน รอจนรุ่งสางเขาไปดูยังจุดที่เจ้าเสือร้ายยืนอยู่เมื่อคืน ปรากฏว่ามันได้ทิ้งรอยเลือดเอาไว้กองโตเขาตามรอยเลือดเข้าไปได้สักระยะหนึ่งมันทิ้งรอยไว้เป็นจุดๆแต่ไม่ห่างกันมากนัก พรานดำตัดสินใจเดินกลับเข้าไปยังหมู่บ้านเพื่อแจ้งให้ผู้ใหญ่ทราบ ข้าจะไปกับเองด้วยนะพรานดำ เอาอย่างนั้นหรือผู้ใหญ่ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปบอกขมิ้นก่อนเดี๋ยวผู้ใหญ่ตามข้าไปที่บ้านก็แล้วกัน แต่ข้าว่าผู้ใหญ่จัดการเรื่องศพของทั้งสองก่อนไม่ดีหรือข้าว่าข้าไปกับไอ้เจิดสองคนก็พอ พรานดำกล่าวไอ้เจิดเป็นเพื่อนกันกับพรานดำและมีศักดิ์เป็นน้องชายผู้ใหญ่ เออจริงสิข้าก็ลืมไป ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวข้าจะให้มันไปหาเองที่บ้านเองจะได้มีเวลาพักบ้าง จ้าพ่อผู้ใหญ่ หลังจากนั้นพรานดำก็กลับมาที่บ้าน พ่อจ๊ะข้าสงสารพี่พันกับพี่ทองสายเหลือเกินเพิ่งจะเอาอาหารไปให้อยู่แท้ๆมันทั้งสองคงหมดเวรหมดกรรมแล้วละพ่อจะเตรียมของก่อนจะออกแกะรอยตามไปจัดการมันเพราะยิงมันจนได้รับบาดเจ็บมันก็จะเป็นอันตรายแก่ชาวบ้าน พ่อจะไปคนเดียวหรือจ๊ะ ไม่หรอกพ่อผู้ใหญ่จะให้ทิดเจิดไปกับพ่อด้วยเอ็งไม่ต้องเป็นห่วงแล้วอยู่บ้านก็ปิดบ้านปิดช่องให้ดีนะอย่าเปิดประตูให้ใครแม้แต่พ่อเองก็ตาม ลูกต้องท่องคาถาเปิดตาที่สามที่พ่อสอนไว้ทุกครั้งเข้าใจไหม ข้าเข้าใจแล้วจ้ะพ่อ ไอ้ดำไอ้ดำโว้ยแกพร้อมหรือยังล่ะวะ เรียบร้อยแล้วข้าก็รอเองนั่นละ เขากล่าวพร้อมกับเดินลงเรือนไป ตรงไปยังบ้านของทั้งสองที่บัดนี้ได้มีคนมามุงดูกัน ต่างก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานา เอาละในเมื่อมันทั้งสองก็ไม่มีญาติที่ไหนพ่อแม่มันทั้งสองก็ตายไปหมดแล้ว ข้าว่าก็เผาไปทั้งกระท่อมนี่เลยก็แล้วกัน ทิ้งไว้คนก็จะกลัวกันเปล่าๆก็ดีนะถ้าอย่างนั้นข้าสองคนไปก่อนละ ดำกับเจิดก็เดินหายลับเข้าไปในป่า ทั้งสองก้มๆเงยๆมองตามหยดเลือดของมันเริ่มจะพบนานๆครั้ง อาจจะเพราะมันแห้งหรือว่าเลือดมันอาจจะหยุดแล้วก็ได้นะ เจิดเอ่ยขึ้น ข้าว่าเราพักกินข้าวกันก่อนเถอะวะพักพอหายเหนื่อยแล้วค่อยไปต่อ ทั้งสองนั่งพักกันที่ต้นพยุงใหญ่ เอ็งว่ามันแปลกไหมว่าไอ้ดำแถวนี้ไม่มีใครเจอเสือมานานมากแล้วแต่นี่มันเข้าไปกินคนถึงในหมู่บ้าน ข้าไม่คิดว่ามันจะเป็นแค่เสือธรรมดาธรรมดา มันน่าจะเป็นสมิงนะข้าว่า สมิงอย่างนั้นหรือข้าว่าไม่น่าจะใช่เพราะแค่กระสุนธรรมดาธรรมดาของข้ายังเรียกเลือดมันได้เลย มันน่าจะเป็นเสือแก่หรือไม่ก็เสือบาดเจ็บ ถ้าอย่างนั้นก็ค่อยยังชั่วหน่อย ทั้งคู่กินข้าวแล้วก็ออกเดินแกะรอยกันต่อ ข้าว่ารอยมันหายไปแล้ววะ ขณะที่เดินเดินกันอยู่นั้นกลิ่นสาบของมันก็โชยเข้าจมูก ทั้งสองร่อนจมูกหาทิศทาง ดำย่องย่องอ้อมไปทางหลังกอไผ่ที่คงเหลือไว้เพียงแค่รอยของมันที่เพิ่งจะลุกจากไปเมื่อไม่กี่วินาทีก่อนนี้ ทั้งสองค่อยๆย่องตามกันไปโดยที่มีเจิดคอยระวังหลัง รอยเลือดไม่มีให้เห็นยังไม่พอยังเป็นช่วงหน้าแล้งจึงตามรอยเท้าไม่ค่อยเจอ กว่าจะเจอรอยมันอีกทีที่ริมห้วยแต่ก่อนจะก้าวลงห้วยนั้นกลับมีรอยเท้าคนที่ต่อจากรอยของเสือไป ทั้งคู่หันมามองหน้ากัน ข้าว่ามันชักจะยังไงยังไงแล้ววะไอ้เจิด สิ่งที่เห็นมันทำให้ข้าคิดเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้เลยจริงๆเอ็งหมายถึงสมิงใช่ไหมวะ ไม่ผิดแน่แต่ทำไมมันถึงไม่ค่อยมีพิษสงเท่าใด แต่มันก็มีความฉลาดกว่าเสือธรรมดามากนะ ด้านสมิงร้ายเมื่อคืนร่างเป็นคนแล้วก็เดินลงน้ำข้ามไปอีกฝั่งตรงหัวไหล่ขวามีบาดแผลจากการถูกยิง มันนั่งพักที่ใต้ต้นไม้ใหญ่เลือดก็ไหลไม่ยอมหยุด บัดนี้คิดอยู่อย่างเดียวว่าจะต้องไปหาอาจารย์คงผู้ถ่ายทอดวิชาเสือสมิงและมอบน้ำมันสมิงให้มันใช้ แต่ตอนนี้กำลังมันอ่อนแรงลงไปมากและกว่าจะไปถึงป่าลึกที่อาจารย์คงอยู่ ไม่แน่ว่ามันอาจจะเสียเลือดจนหมดตัวก็เป็นได้ หรือไม่ก็อาจจะถูกพวกที่ตามไล่ล่ามานั้นสังหารตายก่อนก็เป็นได้ มันตัดสินใจลุกขึ้นแล้วกลายร่างเป็นเสืออีกครั้งก่อนที่จะทะยานออกไปด้วยอาการบาดเจ็บ หวังเหลือเกินว่าฟ้าสางคงจะไปถึงถ้ำที่อาจารย์ใช้พำนัก ข้าว่าเราหาไม้มาทำห้างกันก่อนดีไหมวะไอ้ดำมันใกล้จะมืดค่ำเต็มทีแล้วนะ ข้าว่าก็ดีเหมือนกันนะ ถ้าอย่างนั้นเราเลือกต้นไม้กันก่อน เมื่อเลือกได้ต้นประดู่ใหญ่ที่อยู่ห่างจากต้นอื่นพอสมควรแล้วถึงลำต้นและใบไม่ได้ชิดกันมากก็ถือว่าใช้ได้ หลังจากนั้นก็พากันไปตัดไม้ไผ่ เพียงไม่นานก็กลับมาและช่วยกันทำห้างที่มีขนาดเล็กพอนั่งสองคน จัดบังไผ่เพื่อจะพรางตาจากการมองเห็นของสัตว์ ทั้งสองกินข้าวจากของที่เหลือจากกลางวันกันแบบง่ายๆหลังจากนั้นก็ไปทำธุระส่วนตัวแล้วก็ขึ้นมานั่งสูบยาเส้นอยู่บนห้าง ที่มองไปเห็นลำห้วยที่มีน้ำไหลแค่ท่วมหลังเท้า แต่แล้วแสงไฟก็สว่างเรื่อเรืองก็ลอยมาแบบสูงๆต่ำๆ แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมากระทบเผยให้เห็นภาพนั้นอย่างชัดเจน มันคือชายชราที่มีดวงตากลมโตสีแดงระเรื่อ เสื้อไม่ได้สวมท่อนล่างใส่กางเกงเก่าๆ แกนั่งบ้างลุกบ้าง จนกระทั่งเข้ามาใกล้จึงรู้ว่าแกกำลังจะจับปลาจับกบเขียดกิน เจิดยกปืนขึ้นแต่ถูกผานดำดันปืนออกเป็นเชิงปราม อย่าทำอะไรแกเลยแกก็แค่ออกมาหากินเท่านั้นไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรหรอก ทั้งสองนั่งมองแกอยู่เงียบๆเพียงไม่นานแกก็เดินลับตาไป ด้านสมิงไอ้ยศแห่งหมู่บ้านป่าห้วยบงที่อยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านห้วยด่านของพานดำไปอีกสามหมู่บ้าน มันได้ไปร่ำเรียนวิชามาจากอาจารย์คงเป็นคนเขมร หวังไว้เหลือเกินว่าจะเอาชนะคู่แข่งได้เพื่อที่จะได้สาวบัวตองมาครอง แต่พอมันฆ่าไอ้ชายแดนหนุ่มเมืองกรุงที่มาติดพันชอบพอสาวบัวตอง สัญชาตญาณของความเป็นเสือทำให้มันกัดกินเครื่องในและเนื้ออย่างหลงลืมข้อห้ามไปเสียสิ้น นับจากนั้นเป็นต้นมามันจึงติดใจในรสชาติของเนื้อมนุษย์ และจะออกล่าเหยื่อในทุกๆวันโกนและวันพระ ในตอนนี้มันใช้พละกำลังเฮือกสุดท้ายของมันหนีมาเพื่อจะขอร้องให้อาจารย์คงผู้เป็นอาจารย์ช่วย อาจารย์โอ้ยอาจารย์ช่วยข้าด้วย ฮะเสียงไอ้ยศนี่หวะ แกรีบเพ่งมองไปในความมืด ก็พบร่างที่เดินโซซัดโซเซของมัน ไอ้ยศใครทำเองวะ อาจารย์ช่วยข้าด้วยข้าไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเข้าไอ้จุกไปช่วยพี่เองเร็ว ไอ้จุกกุมารทองพุ่งวาบเข้าไปประคองร่างของไอ้เสือยศที่บัดนี้มันคืนร่างมาเป็นคนอีกครั้ง ไอ้จุกค่อยๆวางมันลงที่พื้นกระท่อมไม้ที่ซ่อนตัวในดงลึก มันค่อยๆเผยอเปลือกตาขึ้นอย่างยากลำบาก อาจารย์ เอ็งอย่าเพิ่งขยับและไม่ต้องพูดอะไร ไอ้จุกเอ็งออกไปหาอาหารมาให้พี่ยศของเอ็งเร็วเข้า จะเป็นกวางเก่งหรืออะไรก็ได้ ประโยคหลังหันไปสั่งไอ้กุมารทองของตนก่อนที่จะร่ายมนต์ถอนกระสุนออกมา แล้วใช้ว่านยาใส่เข้าไปในแผล เพียงไม่นานมันก็สมานและหายไปในที่สุด ทางด้านไอ้จุกก็เข้าสิงร่างของกวางหนุ่มตัวเขืองแล้วรีบวิ่งไปหาอาจารย์คงกับไอ้ยศ แล้วก็ออกจากร่างมัน เจ้ากวางตกใจสุดขีดเมื่อมารู้สึกตัวอีกทีแต่มันไม่สามารถขยับกายได้เลยแม้แต่น้อย เมื่อเสียงสวดมนต์บางอย่างที่ดังกระฉันรัวเร็ว ทำให้มันต้องเดินไปยังร่างชายที่นอนอ่อนระหวยโดยแรงอยู่ตรงนั้น มันพยายามขืนตัวไม่ให้ตัวเองเข้าไป เพราะสำเนียกถึงภัยอันตรายที่รออยู่ แต่ขาของมันกลับขยับย่างก้าว โดยที่มันไม่สามารถจะต้านมนต์ของหมอผีเฒ่าได้ มันเดินเข้าไปจนชิดร่างของมัจจุราช คอของมันค่อยๆโน้มลงต่ำ ดวงตาของมันเหลือกลานอย่างน่าสงสาร ปากก็ร้องราวกับขอชีวิต น้ำตาไหลออกมาทั้งที่คอของมันโน้มลงจนถึงปากสมิงร้ายในร่างคน ที่บัดนี้ส่วนหัวของมันได้กลายเป็นเสือแล้ว เขี้ยวอันแหลมคมของสมิงร้าย ฝังเข้าไปยังลำคอ เจ้ากวางเคราะห์ร้ายชักกระตุกก่อนที่จะแน่นิ่งไป ดูดเลือดมันเข้าไป ดูดมันให้หมด แล้วพละกำลังของเองจะกลับคืนมา ร่างครึ่งสมิงของมันทำตามอย่างที่อาจารย์บอก มันรับรู้ถึงความกระปี้กระเป๋าภายใน ร่างค่อยๆแปรเปลี่ยนไปเป็นเสือที่สมบูรณ์อีกครั้ง มันพลิกตัวขึ้น กัดกระชากหลอดลมเจ้ากวางหนุ่มที่ตายแล้วจนขาดวิ่น แล้วกัดกินอย่างตะกุมตะกาม เฮ้อเฮ้อเฮ้อฮ่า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  เอ็งหายแล้ว และกลับมามีพละกำลังดังเดิมแล้ว จงจำเอาไว้ว่า วันพระหรือวันโกน วันที่เอ็งแพ้ต่อธรรมชาติ และวันนั้นจะเป็นวันที่แกเสื่อมถอย ทั้งกำลังและอาคม แกจงเลี่ยงที่จะปะทะ ถ้าไม่เช่นนั้นแล้ว เอ็งก็อาจจะไม่โชคดีเหมือนเช่นวันนี้ ข้าจะระวังตัว ข้าลาละ กล่าวจบ สมิงไอยศก็กระโจนออกไป และหายลับตาไปในความมืด สมิงไอยศ หลังจากที่มันอิ่มจากกวางนั่นแล้ว ทำให้ตอนนี้พละกำลังของมันกลับมาเป็นปกติอีกครั้ง วันนี้ไม่ใช่วันโกนวันพระ มันจะออกจัดการกับคนที่ทำมันบาดเจ็บปางตาย สมิงร้ายเพ่นโผนทะยานออกไป ขึ้นไปยืนที่ชะง่อนผา ร้องคำรามเสียงดังลั่นสถานป่า ราวกับต้องการจะประกาศศักดาให้ฝูงสัตว์ในป่า และคนที่มันกำลังจะเป็นฝ่ายล่า ได้รับรู้ถึงพลังอำนาจของมัน เฮ้ย ไอ้ดำ เอ็งได้ยินไหม เต็มสองหูเลยแหละ แล้วเอ็งว่าไง และมันจะใช่ตัวเดียวกันกับที่ไอ้ตัวที่เราตามไหมวะ ไม่ผิดแน่ ดูเหมือนมันกำลังจะประกาศตัวเต็มที่พร้อมสู้ แต่นี้ไปคงต้องระวังตัวกันอีกหลายเท่าเชียวละ ไอ้สมิงมันคงลอบไปรักษาตัว และต่อไปนี้มันอาจจะเป็นฝ่ายตามล่าเราก็ได้ ก็ดีวะ จะได้จัดการเสียทีเดียวให้จบๆ จะได้กลับหมู่บ้านเสียที เจิดกล่าวกับพานดำ แต่ไม่มีทางที่เจ้าสมิงมันจะเข้ามาซึ่งๆหน้า เล่ห์ร้ายของมันยิ่งกว่ามนุษย์ธรรมดาหลายเท่านะ มันกำหนดจิตรู้ได้ว่าสองคนที่ตามล่ามันนั้นเป็นใคร พอรู้แล้วมันจึงเบนเส้นทางกลับไปที่หมู่บ้านด้วยความโกรธแค้น จุดหมายของมันคือบ้านพานดำเป้าหมายคือขมิ้นลูกสาวคนสวยของเขาที่ตอนนี้อยู่เพียงลำพัง สมิงไอ้ยศในร่างเสือมันมีพละกำลังมากวิ่งเข้ามาถึงท้ายหมู่บ้านด้วยเวลาอันรวดเร็ว บัดนี้มันยืนอยู่ตรงบ้านสองเหยื่อของมันที่บัดนี้บ้านถูกเผาเป็นเถ้าถ่านไปเสียสิ้น มันแปลงร่างเป็นพานดำแล้วเดินเข้าไปในหมู่บ้าน หมาทั้งเห่าทั้งวิ่งหนีด้วยเกงต่อตะบะเจ้าป่าบัดนี้มันมาถึงบ้านพานดำ เมื่อเหยียบขึ้นบันไดไปบ้านเกิดเสียงลั่น แต่แล้วเมื่อถึงประตูตรงกั้นระหว่างบันไดกับชานหน้าบ้านแผ่นยันที่เสกปิดไว้ที่บานประตูด้านในแผ่รัศมีออกมาจนมันต้องล่าถอยลงมาอยู่ใต้ถุนเรือน กลิ่นสาบเสือกระทบจมูกสาวขมิ้นก่อนที่จะมีเสียงร้องเรียกเธอมาจากด้านล่าง ขมิ้นขมิ้นเอ้ยช่วยพ่อด้วยพ่อได้รับบาดเจ็บมา ขมิ้นมองลอดช่องไม้แตกที่รูไม่ใหญ่นัก เห็นพานดำพ่อของเธอกำลังเอามือกุมท้องทำราวกับว่ากำลังได้รับบาดเจ็บ พ่อพ่อได้รับบาดเจ็บมาหรือจ๊ะรอเดี๋ยวนะขอข้าหาสมุนไพรก่อน เธอหยิบขวดน้ำมนต์เล็กๆที่บิดาให้ไว้มาทาที่ตาก่อนที่จะไล่คาถาแล้วกั้นหายใจก้มลงมองไปยังจุดที่สมิงร้ายนอนโอดโอยอยู่นั้น ใช่แล้วมันคือเสือสมิง เสือลายที่ตัวใหญ่กว่าที่เคยเห็นมาทั้งหมดเสียอีก เร็วสิขมินข้าเจ็บจะตายอยู่แล้ว จ้าจ้าพ่อได้แล้วจ้าฉันจะลงไปเดี๋ยวนี้แหละ เธอหยิบหน้าไม้หัวลูกดอกเป็นโลหะเงินบริสุทธิ์ลงอาคม มันสามารถล้างอาคมและอาถรรพ์ต่างๆได้ที่พ่อพรานของเธอปลุกเสกไว้ให้ หัวใจดวงน้อยเต้นแรงเธอพยายามควบคุมมันไม่ให้สั่น ค่อยๆเลื่อนเปิดไม้กระดานที่เป็นช่องขนาดเกือบเท่าฝ่ามือ ก่อนที่จะเอ่ยบอกสมิงในร่างพานดำ พ่อรับกระบอกน้ำก่อนนะ เมื่อมันแหงนหน้าขึ้นมาเธอก็ปล่อยลูกดอกหน้าไม้ออกไปทันที มันพุ่งเข้าไปที่ดวงตาของสมิงร้าย มันแม่นราวกับจับวาง โอ้ย เสียงร้องด้วยความเจ็บปวดของมนุษย์ก่อนที่มันจะร้องโฮกออกมาพร้อมกับการตีแปงอยู่ใต้ถุนบ้าน ขมิ้นรีบปิดช่องวิ่งเข้าไปอยู่ในห้องนอนแล้วปีนไปอยู่บนขื่อบ้านซึ่งมันเป็นที่สูงที่สุดของบ้านเพื่อความปลอดภัยอีกชั้น แต่ที่หลังของเธอก็ยังสะพายกระบอกลูกดอกขึ้นไปด้วย ถึงแม้จะหนังเหนียวคงกระพันแค่ไหนแต่เมื่อเป็นทวารทั้งเก้าก็ทำเอามันเจ็บปวดสิ้นท่า มันร้องโฮกโฮกอีกหลายครั้งก่อนที่จะสงบลงขาดใจตายในร่างเสือครึ่งคน อยู่ใต้ถุนบ้านของพรานดำนั่นเอง พอรุ่งเช้าชาวบ้านและผู้ใหญ่ต่างก็มายังบ้านของขมิ้นแต่เช้าด้วยความเป็นห่วง แต่แล้วเมื่อเข้าไปในเขตรั้วบ้านก็พบกับมนุษย์ครึ่งเสือนอนตายอยู่ใต้ถุนบ้าน ขมิ้นข้าผู้ใหญ่เมืองเองนะเองปลอดภัยดีหรือเปล่า เด็กสาวผู้ไม่เคยประมาทจึงตามคำสั่งสอนของพ่อที่สั่งไว้เอาน้ำมนต์มาทาที่ตาแล้วบริกรรมคาถา มองทุกคนที่มายังบ้านของเธอเต็มไปหมด จ้าพ่อผู้ใหญ่ เธอเปิดประตูเรือนลงมาพร้อมกับหน้าไม้ลูกดอกของเธอ หมายความว่าไอ้สมิงที่มันนอนตายอยู่ตรงนี้เป็นฝีมือของเองหรือนี่ขมิ้น ถ้าไม่ใช่ลูกดอกหน้าไม้ที่พ่อพานดำปลุกเสกไว้ให้ฉันคงไม่รอดแล้วล่ะลุงผู้ใหญ่ ไหนเรื่องราวมันเป็นยังไงลองเล่าให้พวกข้าฟังทีสิ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกถ่ายทอดออกมาจากปากสาวขมิ้น เอ็งนะมันเก่งกล้าและใจสู้สมแล้วที่เป็นลูกพราน อย่าว่าแต่หนุ่มๆเลยถ้าเป็นข้าเองมีหวังว่าคงจะไม่รอดเหมือนกัน คงจะเป็นตัวนี้ละที่มันกินสองคนนั่น คิดคิดไปก็อดสังเวชไม่ได้ แต่ก็น่าแปลกที่มันเดินมาถึงกลางหมู่บ้านเพื่อที่จะมาจัดการกับเอง มันคงจะแก้แค้นที่พ่อเองยิงมันจนได้รับบาดเจ็บนั่นละ โธ่ไอ้ยศข้าเตือนเองแล้วทำไมถึงไม่เชื่อข้าวะ อาจารย์คงมองภาพลูกศิษย์ในขันน้ำมนต์ด้วยความหดหู่และโกรธแค้น ไอ้พรานดำ มึงนี่สำคัญนัก ถึงกับทำไอ้ยศศิษย์ข้าต้องตายเชียวหรือวะ กล่าวจบก็ได้อาคมกายร่างเป็นสมิงตัวใหญ่กว่าสมิงไอ้ยศ โหนทะยานไปราวกับหายตัวได้ พรานดำตอนนี้นั่งสมาธิญาณอยู่บนห้างโดยมีเจิดนั่งอยู่ใกล้ๆเขารับรู้การมาของบางสิ่ง ที่มีพลังด้านลบที่แรงกล้า เขารีบถอนออกจากสมาธิทันที เปลี่ยนมาเป็นกระสุนอาคมเร็ว เขาบอกกับเจิด ไม่ทันจะได้ถามไถ่เสียงหัวเราะก้องกังวานในไพรก็ดังขึ้น แต่ทว่าจับทิศทางไม่ได้ แล้วมันก็ไม่ต้องให้คนทั้งสองต้องรอนาน กินสาบเสือรุนแรงก่อนที่เสือใหญ่จะปรากฏ นั่นมันเสือนี่นะ เสียงละล่ำละลักของเจิดฟังแทบไม่ได้สับ เจ้าสมิงอาจารย์ดำย่อตัวเตรียมทำท่าจะกระโดด แล้วมันก็เป็นดังคาดเมื่อมันกระโดดขึ้นมาดำกับเจิดก็ลั่นไกขึ้นพร้อมกัน มันล่วงลงไปกระทบพื้นดังพักแต่กระสุนก็ไม่ได้ระคายผิวของมันเลย กระสุนไฟไม่สามารถทำให้มันระคายผิวได้ ฮึฮึฮึฮ่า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  มีดีแค่นี้หรือวะถ้าอย่างนั้นก็เตรียมตัวตายเสียเถอะข้าจะแก้แค้นให้ลูกศิษย์ของข้า เมื่อข้าจัดการกับแกแล้วก็จะไปจัดการนางตัวดีที่มันสังหารไอ้ยศศิษย์ข้า พวกแกต้องตายกันทุกคน หมายความว่าลูกสาวข้าจัดการกับเสือสมิงลูกศิษย์เองอย่างนั้นหรือวะ ก็เออสิ ข้าว่ามันควรจะหายกันสิวะลูกศิษย์แกฆ่าคนในหมู่บ้านเข้าไปถึงสองคน ยังไม่พอยังเป็นคนป่วยขี้โรคน่าสงสารอีกด้วย ไหนไหนมันก็ขี้โรคอีกไม่นานมันก็จะต้องตายอยู่แล้วจะมาเป็นอาหารมันจะเป็นอะไรไปวะ พวกมึงอย่าถ่วงเวลาเลยดีกว่าตายเสียเถอะ ทีนี้ร่างเสือใหญ่พันร่างกายก็เปลี่ยนไปเป็นอาจารย์คง มันบริกรรมคาถาบางอย่างแต่ผานดำก็ไม่ปล่อยให้มันได้ท่องจบกระสุนดังขึ้นอีกครั้ง ด้วยเพราะได้บนคาถายังไม่ทันจบกระสุนลงอาคมของทั้งสอง วิ่งเข้าเจาะที่หน้าผากราวกับนัดกันไว้ สิ้นสุดกันเสียทีนะข้าก็ไม่ได้อยากทำหรอกอย่าได้มีเวรมีกรรมต่อกันเลย เรื่องนี้ข้าไม่อยากให้แพร่งพรายออกไปเพราะการฆ่าคนยังไงก็ผิดกฎหมาย ทั้งคู่เก็บปลอกกระสุนและจัดการเก็บหลักฐานแล้ว ก็กลับมาถึงบ้านในเย็นวันนั้น ได้รับการต้อนรับจากชาวบ้านทุกคนเป็นอย่างดี พ่อว่าอีกหน่อยเอ็งคงจะเป็นพรานสาวที่มีฝีมือของหมู่บ้านเป็นแน่ขมิ้นเอ้ย ก็พ่อของขมิ้นเป็นพรานนี่จ๊ะแล้วลูกหมาอย่างฉันจะหล่นไกลต้นได้ยังไงล่ะพ่อ ว่าแล้วทั้งพ่อทั้งลูกก็สวมกอดกัน และเวลาก็ผ่านไปหลายปี ก็ไม่เคยมีสมิงตนใดโผล่มาที่หมู่บ้านนี้อีกเลย หากมีมาแล้วก็ คงได้เจอกับพรานสาวผู้เก่งกาจจากหมู่บ้านห้วยด่านเป็นแน่แท้ และเรื่องราวของลูกสาวนายพรานปราบสมิงอาคมก็จบลงเพียงเท่านี้ ฝากติดตามเรื่องต่อไปด้วยนะครับ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งให้กับช่อง YouTube หนุ่มพเนจร Channel ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับ